สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆไป ชมเส้นทาง อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ request มา สอบถามนะครับ ว่าเส้นทางดอยอินทนนท์เป็นยังไง ขึ้นอันตรายไหมขับรถขึ้นยากไหม วันนี้ผมตั้งใจ ไปเก็บเส้นทางโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนักเดินทางมือใหม่ๆ ที่อยากเที่ยวดอยอินทนนท์ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไปดูเส้นทางขึ้นดอยอินทนนท์กันครับ ไปครับ นี่นะครับคือจุดเริ่มต้นของดอยอินทนนท์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นป้ายนะครับ ตอนนี้ป้ายเก่ามากเลย เลี้ยวซ้ายนะครับดอยอินทนนท์ แยกข้างหน้าตรงนู่นเลย
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
นี่ครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ถ้าเรามาจากตัวเมืองเชียงใหม่เราจะมาจากทางฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆ
ขับต่อไปอีกหนึ่งจุดสามกิโลเมตร
นี่ครับคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ พอเราขับมาสักพักนะครับ เราก็จะเห็นทางแยกแบบนี้นะครับ ถ้าตรงไปเป็นน้ำตกแม่กลางนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ ตามป้ายเลยนะครับเพื่อนๆดอยอินทนนท์นะครับ พอเรามาถึงตรงเนี้ย เส้นทางจะขึ้นเลยครับ พอเราเจอป้ายตรงนี้ครับรถจะเชิดหน้าขึ้นทันทีเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราสู่จุดตรวจจุดที่หนึ่งนะครับ พอเราผ่านตัว ด่านตรวจจุดที่หนึ่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้หน้ารถเนี่ย หน้ารถเชิดขึ้นเต็มที่เลยครับ เส้นทางขึ้นตอนนี้ขึ้นเต็มที่เลยครับเพื่อนๆ เนื่องด้วยช่วงนี้นะครับ อาจจะมีนักท่องเที่ยวเยอะ เขาก็เลย ไม่ขายบัตรตรงจุดที่เป็นด่านผ่านนะครับ เขาจะให้มา มาตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาซื้อบัตรนะครับ แล้วก็มาคัดกรองก่อนขึ้นนะครับ อันนี้คือมาตรการของดอยอินทนนท์นะครับเพื่อนๆผมว่า
หน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวขวา
ดีเลยครับทำแบบนี้ ด้วยมาตรการโควิดนะครับ ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยเขาก็เปลี่ยนนโยบายก็คือ เขาจัดทำสถานที่จอดรถเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็ให้ลงไปนะครับ แล้วก็ ที่นี่ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวดอยอินทนนท์ช่วงนี้นะครับ ทุกคนต้องฉีดวัคซีน เข็มแรก ไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนะครับ เขาจะตรวจที่เข็มแรกไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นนะครับถึงจะขึ้นมาเที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์ได้นะครับเพื่อนๆพอหลังจากที่เราผ่านด่านจุดที่เราลงไปซื้อ ticket นะครับ ตั๋ว ในการ เข้าชมอุทยานแห่งชาติเรียบร้อยนะครับ เส้นทางช่วงนี้เป็นเส้นทางที่ ต้องบอกว่าขึ้นเขา โดยตลอดเลยนะครับ ขึ้นเขาโดยตลอดเลย แต่เพียงแต่ว่าจะขึ้นเป็นช่วงๆนะครับ อย่างเมื่อสักครู่เราก็จะหน้ารถจะเชิดขึ้นสูง แต่ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะเชิดเป็นช่วงๆนะครับ สภาพผิวถนน ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับ มีตัวเหล็กกั้นทางเพื่อความปลอดภัยนะครับ มีไหลทางนะครับ แต่ที่นี่คือผมว่าในแต่ละปีเนี่ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนี่ย น่าจะต้องเที่ยวแบบระวังหน่อยนะครับ เส้นทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ผมอัปเดตวันนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงพอดีเลยครับเพื่อนๆ ขึ้นมาสักพักนะครับ วิวเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ต้นไม้ใบไม้เริ่มมาทักทายกันแล้วนะครับ ดอยอินทนนท์เป็นอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่ถ้าเพื่อนๆอยาก สัมผัสแม่คันนิ้งนะครับ แม่คันนิ้งคือน้ำแข็งนะครับ ที่เขาเกาะอยู่บนยอดไม้นะครับ เพราะที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีแม่คันนิ้งให้ดูแทบทุกปีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาย อยากมาถ่ายรูปกับ เกล็ดน้ำแข็งบนยอดไม้นะครับ ก็เนี่ยครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ จุดหลักๆที่ไปง่ายๆก็จะมี ดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ก็จะมีสองจุดนี้ที่ ที่ จะมีแม่คะนิ้งแทบทุกปีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราน่าจะขึ้นมาความสูงระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือนะครับ ต้นสน ถ้าเห็นต้นสนแสดงว่าเราขึ้นมาถึงจุดจุดที่อากาศเปลี่ยนนะครับ แสดงว่าอุณหภูมิจุดจุดนี้นะครับ ความสูงระดับนี้กับอุณหภูมิพื้นราบเนี่ยจะต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถึงจะทำให้มีต้นสนขึ้นนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วงนี้เนี่ยถ้ารถน้อยๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้เปิดกระจกแล้วมือสัมผัสอากาศด้านนอก ผมว่าจะรู้สึก จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราขึ้นมาจนเหลือระยะทางอยู่ สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ช่วงนี้เป็นขึ้นทางชันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ว่ารถที่สวนลงมาเนี่ย ใช้ความเร็วแทบทุกคันเลยนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ ตอนนี้ลักษณะของเส้นทาง เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านซ้ายมือนะครับ เป็นไหลทาง ที่มีเหมือน เหมือนทางเท้านะครับ ก็จะอันตรายนิดนึง เนื่องจากว่าถ้ามีคนแซงลงมาเนี่ยจะหลบไม่ได้นะครับ เมื่อสักครู่ ก็ต้องประเมินหน่อยนะครับ เวลาเราเดินทาง บางช่วงอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมขึ้นมาตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆจะสี่โมงแล้วนะครับ พระอาทิตย์เขาก็จะส่องย้อนลงมาพอดีนะครับ โอ้โห ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ สองข้างทาง ต้นไม้เขาเอ็นมาหาถนนแบบนี้ ถ้าวันไหนที่เป็นช่วงฤดูฝนหรือช่วงที่มีพายุนะครับ เพื่อนๆที่ขับรถขึ้นมาต้องระวังนะครับ เพราะกิ่งไม้ขนาดใหญ่เวลาเขา เวลาเขาหล่นลงมาเนี่ย กระแทกรถเนี่ย โห กระจกกระจกแตกได้เลยนะครับ ถนนบางช่วงที่เป็นช่วงตรงนี้นะครับ ก็มีหลุมมีบ่อบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับลึกไม่ถึงกับถ้าตกลงไปแล้วก็จะเกิดปัญหานะครับ แต่ทางทรุดเยอะครับ ตลอดเส้นทางทางขึ้น ที่ดอยอินทนนท์นะครับ มีหลายจุดที่เป็นห้องน้ำนะครับ ที่แต่ละจุดที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ไม่ว่าจะดูแลไฟป่าหรือตามจุดต่างๆนะครับ มีห้องน้ำ แทบทุกจุดนะครับ เพื่อนๆที่ขึ้นมาเที่ยวก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ตลอดระยะทางนะครับ สามสิบ กว่ากิโลเนี่ย ก็ มีห้องน้ำให้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้ากันตลอดทางเลยนะครับ ตอนนี้เหลือระยะทาง สิบหก กิโลนะครับ ก็จะมีจุดพักรถตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ จุดนี้ ใกล้ความจริงแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เหลืออีกแค่ สิบ กิโลเท่านั้นนะครับ ต้องชื่นชมเส้นทางของการ ออกแบบเส้นทางของดอยอินทนนท์นะครับ เพราะว่าดอยเนี้ยสูงอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่จากข้อมูลสมัยแต่ก่อนเนี่ยน่าจะเป็นดอยที่สูงที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งแทนที่ความสูงของเขาเนี่ยจะทำให้เส้นทางมันขับยาก แต่ว่ามีการปรับเส้นทางเรื่อยๆนะครับ จนตอนปัจจุบันเนี่ยผมว่าเป็นเส้นทางที่ทางลาดชันไม่เยอะนะครับ แต่ขึ้นไปถึงที่ ที่ยอดเนี่ยกลับสูงมากนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดตรวจที่สองนะครับ และจุดตรวจที่สองต้องแสดงบัตรให้เจ้าหน้าที่นะครับ
เก็บบัตรค่าบริการท่องเที่ยวครับ
สวัสดีครับ
คนนะครับ
ครับผม พี่วันนี้อุณหภูมิข้างบนเท่าไหร่เมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้ไม่แน่ใจนะ วันก่อนนี้แปดองศานะ
อ๋อ
อันนี้น่าจะสิบกว่านะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ ระยะสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงยอดดอยอินทนนท์เนี่ย ผมว่าทางช่วงนี้เป็นช่วงที่ชันที่สุดนะครับ ตลอดเส้นทางที่ขึ้นมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชันที่สุด เพราะว่าดูจากรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ดูจากเสียงเครื่องยนต์เนี่ยผมว่าช่วงนี้ชันที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ช่วงนี้ชันที่สุด ที่ผ่านมาในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายแบบระวังสัตว์ป่าข้ามถนนนะครับ เพื่อนๆสายซิ่งก็เบาๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีสัตว์ป่าข้ามถนนหรือเปล่า แต่ถ้าเราใช้ความเร็วไม่สูงมากนักเนี่ยเวลาที่เราเจอเราก็จะเบรกทันนะครับ เราก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่านะครับ เพราะว่าตรงนี้จริงๆมันก็ไม่ใช่ที่ของเรานะครับ เป็นเป็นป่าไม้นะครับ เป็นที่ของสัตว์ป่าเขา เพราะฉะนั้นการชะลอความเร็วลงเนี่ย เพื่อระมัดระวังตามที่ป้ายบอกเนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆ เราจะรู้สึกได้นะครับ ถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะตอนนี้เราขึ้นมาสูงนะครับ จนต้นไม้นะครับ จะอยู่ด้านล่างเราไปแล้วนะครับโอ้ช่วงนี้ชันครับเพื่อนๆวิวสองข้างทางก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้โหอุปสรรคมากครับ ทางย้อนแสงนะครับ มาถึงแล้วครับ ขึ้นมาแค่ประมาณน่าจะห้าสิบเมตรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมความสวยงามของพระธาตุกันครับ มาถึงแล้วสำหรับเพื่อนๆกดดันสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ในวัยที่ข้อเข่าไม่ดีเหมือนผมนะครับ ก็นี่ครับมีบันไดเลื่อนไว้บริการนะครับ เป็นบันไดเป็นบันไดเลื่อนออโต้นะครับไม่สำหรับสายข้อเข่าไม่ดีอย่างเรานะครับ ก็สามารถมาไหว้พระธาตุที่นี่ได้นะครับเพื่อนๆไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปไหว้พระขอพรให้เดินทางปลอดภัยนะครับลมพัดเย็นมากแต่งตัวเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวมากครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับกับอีกจุดหนึ่งเมื่อสักครู่เราไหว้ฝั่งนู้นนะครับทีนี้เราก็กลับมาไหว้ฝั่งนี้กันพามาชมวิวฝั่งนี้ด้วยครับเพื่อนๆครับ ก็ อย่าลืมมานั่งที่มุมนี้นะครับผมว่าเป็นมุมที่ถ้าเพื่อนๆได้มานั่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ พอเราลงจากพระธาตุนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายต่อนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายอดดอยสูงสุดนะครับยังอยู่ด้านหน้านะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมจอดตรงที่พระธาตุเนี่ย โอ้น้ำหม้อน้ำนี่เดือดพุดๆเลยครับเพื่อนๆ ขับรถมาไม่ได้พักครับพอดีว่าเราต้องเดินทางไกลนะครับก็เลยไม่ได้พักรถเลยโห รถทรมานมากครับน้ำเดือดพุ่งเลยครับตะกี้ ตอนนี้ยอดดอยอินทนนท์นะครับเหลืออีกสี่กิโลเท่านั้นนะครับ ตอนนี้อากาศ เปิดกระจกขับรถนี่เย็นสบายเลยครับเพื่อนๆ แต่ผมว่าสำหรับบางคนที่ไม่คุ้นเคยอากาศเย็นนะครับ ผมว่าอาจจะเกินเย็นสบายนะครับ เส้นทางช่วงนี้นะครับเพื่อนๆที่เรากำลังขับรถขึ้นไปเนี่ยก็คือ ช่วงระยะเหลือสี่กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่เส้นทางค่อนข้างจะแคบนะครับถนนเล็กกว่าเส้นทางปกตินะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นมาถึงช่วงนี้แล้วก็ พยายามเพื่อนๆที่ขับรถสวนลงนะครับก็พยายามอย่าแซงนะครับ เพื่อนๆที่ขับขึ้นก็พยายามอย่าแซงกันนะครับเพราะว่า เส้นทางแบบนี้นี่เราหลบกันไม่ได้จริงๆครับ ถ้าใครที่แซงขึ้นไปแล้วต้องเราต้องเบียดกันนี่ ผมว่าต้องมีรถสักคันที่ถูกชนหรือรถสักคันต้องหักหลบตรงไหลทางนะครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกไม่มากแล้วนะครับเพื่อนๆใกล้ถึงแล้ว จุดจอดรถที่เราขึ้นจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็ยังถือว่าไม่สูงที่สุดนะครับ จะเดินทางขึ้นไปอีกอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สายลุยนะครับ ก็เดินขึ้นไปได้ตามสบายเลยครับ ถึงแล้วครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆมีป้ายบอกเลยนะครับ ว่าสูงสุดแดนสยามนะครับ เป็นจุดจอดรถสูงที่สุดของยอดดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็เบื้องหน้าตรงนู้นนะครับ ก็จะมีเส้นทางที่เพื่อนๆสามารถเดินขึ้นไป ชมจุดสูงสุดของยอดดอยอินทนนท์ได้นะครับ เนี่ยครับ จะมีทางเดินขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ข้างหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ เดินตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆโหตอนนี้ผมดูป้ายแล้ว เมื่อสักครู่นะครับ ที่ผมเห็นป้ายนะครับ ก็ สิบสี่ องศาครับเพื่อนๆวันนี้ และวันนี้นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในจุดสูงสุดของดินแดนสยามนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่เลย หมุดหลักฐานนะครับ เป็นจุดสูงสุดของดินแดนประเทศไทยก็คือตรงนี้ครับ ยอดดอยอินทนนท์ วันนี้ผมพาเพื่อนๆชมเส้นทางแล้วนะครับ ก็อยากฝาก เรื่องความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ยอดดอยอินทนนท์เป็นดอยที่ขึ้นมา ค่อนข้างจะยาวนะครับ มีระยะทางมากกว่า สามสิบ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลนะครับ ถ้านับจากด้านล่างขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่ขึ้นยาวขนาดนี้ก็เสี่ยงที่รถจะ overheat นะครับ เพราะฉะนั้น ยอดดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยเขามี จุดพักรถให้หลายๆจุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ค่อยๆเที่ยวค่อยๆพักรถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอเมื่อสักครู่ที่ขับรถขึ้นมาก็มีรถหลายจุดนะครับ ที่จอด overheat เนื่องจากว่าน่าจะเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ ขับรถขึ้นเขาด้วยความเร็วสูงนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็พักบ่อยๆ เพื่อ save ทั้งคน save ทั้งรถนะครับเพื่อนๆ สุดท้าย อี พี นี้ฝากไว้ การเที่ยวประเทศไทยก็มีสิ่งอะไรที่มากมายแล้วก็สวยงามเสมอนะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้เราเที่ยวแล้วเรามีความสุขตลอดทริปก็คือการแบ่งปันน้ำใจของการเดินทางให้เพื่อนร่วมทางนะครับ ความปลอดภัยตลอดการเดินทางจะทำให้เพื่อนๆเที่ยวอย่างมีความสุขและสนุกตลอดครับ ดีกว่าทะเลาะกันบนถนนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ